สวัสดีครับผมเล็กแมททันครับ F-Sport Phuket ครับ วันนี้จะมาแนะนำนะครับตัวชุดแปลงนะครับ อันนี้แปลงเหมือนกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ คันนี้แปลงจากตัว Ranger T6 ปี 2012 นะครับ เป็นเกียร์ธรรมดาครับ แปลงเป็นตัว FX4 Max นะครับ คือในส่วนของกระจังหน้าจะเป็น FX4 Max นะครับ แล้วก็ในส่วนของ body จะตกแต่งด้วยชุดกันชนของ Option นะครับ เรามาดูกันครับว่าคันนี้ทำอะไรไปบ้างนะครับ โอเค เอาไล่ตั้งแต่ส่วนหน้าก่อนเลยนะครับ ในส่วนของตัวหน้านะครับสำหรับ T6 นะครับ T6 ถ้าจะแปลงเป็นตัว FX4 นะครับ ทุกตัวจะต้องมีการเปลี่ยนฝากระโปรงนะครับ เปลี่ยนแก้มหน้านะครับ ซ้ายขวานะครับ เปลี่ยนไฟหน้านะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระจังหน้านะครับ ในส่วนของชุดหน้านะครับ กระจังหน้าของเราตัวนี้เป็นตัวงานแท้นะครับ ก็คือเบิกศูนย์มาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นของ FX4 Max นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวไฟหน้าเป็นของ F Sport นะครับ Custom นะครับ ก็คือมีไฟวงแหวน มี Mustang วิ่งนะครับ มีคีบวิ่งนะครับ บาร์วิ่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของกันชนหน้าครับผม กันชนหน้าตัวนี้จะเป็นของ Option นะครับ มีไฟตัดหมอกข้างละ 2 ดวงนะครับ มีหูลากของ Option เป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ส่วนของช่วงล่างก็คือยก 2 นิ้วนะครับ ใส่โช้คของ Fox นะครับ หน้าหลังนะครับ ยก 2 นิ้วใช้ชุดยกของตัว Option นะครับ ปีกนก Option แล้วก็เป็นตัวหลังเป็นก้อนรองนะครับ ตัวหน้าจะเป็นยกด้วย Fox นะครับ ปรับ strut ขึ้นมานะครับ ในส่วนของล้อนะครับ ตัวล้อนะครับจะเป็นBF 285 55 R20 นะครับ KO2 ตัวนี้นะครับ Offset ของ Mac นะครับ Mac จะเป็นของ Fuel Offset จะเป็นบวก1นะครับ สังเกตได้ว่าจะไม่ล้นนะครับ จะเสมอกับตัว body พอดีนะครับ ตัวนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ บันไดข้างจะเป็นบันไดข้างของ Option นะครับ Option 4 U Drive นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว roll bar ก็เป็น roll bar Option นะครับ Option Performance นะครับ แล้วก็เป็น rack หลังคาของ Option เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวนี้จะมีถาดรองล้ออะไหล่ด้วยนะครับ ไว้ด้านบนนะเพื่อเพิ่มความดุดันให้กับรถนะครับ แล้วก็จะมีไฟ spot bar ในส่วนของด้านบนนะครับ เวลาเราเดินทางเข้าป่านะครับ หรือเข้าสวนนะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานมาก ตัวนี้อยู่ที่ 200 วัตต์นะครับ รัศมีก็ประมาณ 50-100 เมตรครับผม ในส่วนของไฟท้ายคันนี้นะครับใช้ไฟท้ายของ v l a n นะครับ ซึ่งเป็นไฟท้ายยอดฮิตมากนะครับสำหรับตอนนี้นะครับ ใส่ได้ทั้ง Ranger ทั้งได้ทั้ง Raptor นะครับ มีปลั๊กมาให้เรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องไปตัดต่อสายไฟอะไรนะครับ เป็น Y socket แล้วก็ในส่วนของกันชนหลังก็เป็นกันชนหลังของ Option เช่นกันครับ มีไฟส่องหลังนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับได้เปลี่ยนสีใหม่นะครับของเดิมจะเป็นสีขาวนะครับตกแต่งเปลี่ยนสีโดย F-Sport นะครับฝากติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับสำหรับคลิปต่างๆนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับฝากติดตามในส่วนของ F-Sport Phuket นะครับที่มีอยู่2สาขานะครับสาขาแรกก็คืออยู่ที่เลยซุปเปอร์ชิปใหญ่ไปนะครับอยู่ตรงหมู่บ้านเพิ่มสินธานีนะครับแล้วก็อีกสาขาหนึ่งก็คือในปั๊มน้ำมันคาวเทคนะครับตรงข้ามกับบกสใหม่นะครับ ในส่วนของตัวฟิล์มกรองแสงนะครับก็จะอยู่ในปั๊มคาวเทคนะครับในส่วนของตกแต่งนะครับก็จะอยู่ที่ สาขาแรกนะครับแล้วก็ฝากเบอร์นะครับเบอร์094ครับ8585185ครับถ้าสนใจติดต่อโทรมาได้เลยครับเบอร์นี้นะครับตกแต่งรถฟอร์ดทุกรุ่นนะครับสามารถทำได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็น wide body kit หรือว่าจะเป็นแปลงในโฉมของ FF4 นะครับขอบคุณมากครับผม